ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่ซื้อบ้านอยู่ก็คงจะอยากส่งให้หมดให้จบเร็วๆนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจแบบนี้ก็คงจะหาเงินก้อนมาโปะมาจ่ายหนี้ยากใช่ไหมครับดังนั้นครับคลิปเนี้ย ผมมาชวนเพื่อนๆทำสิ่งง่ายๆครับแต่อาศัยความสม่ำเสมอโดยการส่งค่าบ้านนะครับเพิ่มจากงวดเงินปกติอีกเพียงแค่ 10% ในทุกๆเดือนหลายคนอาจจะบอกว่าแม่ไอ้ 10% เนี่ยแค่ 10% อ่ะเฮ้ยมันจะขนาดไหนและมันอ่ะคุ้มค่าที่จะทำหรือเปล่าครับคลิปเนี้ยมาดูกันเลยครับ
I choose you.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมบอยพนักงานประจำนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าและเจ้าของโรงแรม The Great Winter เชียงรายคลิปเนี้ยผมจะมาแสดงให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการที่เราส่งค่างวดอ่ะเพิ่มอีกเพียงแค่เดือนละ 10% ของค่างวดอ่ะมันอ่ะจะส่งผลเยอะแล้วก็คุ้มเกี่ยวกับที่เราอ่ะจะทำอ่ะมากน้อยขนาดไหนนะครับโดยผมขอตกลงกับเพื่อนๆก่อนเนาะว่าไอ้ 10% อ่ะที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะผ่อนธนาคารนะครับผ่อนค่าบ้านธนาคารอ่ะเดือนละ 10,000 บาทครับแสดงว่าเพื่อนๆอ่ะต้องเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับต่อเดือนนะครับเป็น 11,000 บาทนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอ่ะส่งค่าบ้านเนาะธนาคารอ่ะทุกงวดทุกงวดนะครับอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับเพื่อนๆอ่ะก็จะต้องเพิ่มอีก 10% ก็คืออีก 2,000 นะครับเป็น 22,000 บาทครับ เข้าใจตรงกันนะครับโดยแอปพลิเคชันที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันฟรีด้วยนะครับสามารถคำนวณค่างวดค่าบ้านค่าผ่อนรถค่าอัตราแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆอ่ะได้เยอะแยะมากมายเลยครับถือว่าเป็นแอปพลิเคชันอ่ะที่ผมใช้คำนวณนะครับในการลงทุนของผมเนี่ยพื้นฐานนะครับมากมายเลยนะครับผ่านมาในการใช้งานอ่ะแถมฟรีอีกด้วยนะครับก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า EZ Calculator ครับเพื่อนๆอ่ะลองโหลดมาในมือถือของตัวเองนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับโหลดมาได้เลยครับโดยหลังจากเพื่อนๆอ่ะโหลดแอปพลิเคชัน EZ Calculator มาแล้วนะครับผมอ่ะจะเข้าไปในเมนูที่ชื่อว่า Loan Calculator ครับเกี่ยวกับการคำนวณค่าบ้าน โดยบรรทัดแรกอ่ะใส่ตัวเลขเงินกู้ของบ้านนะครับเข้าไปนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆอ่ะซื้อบ้านมาหลังละ2ล้านบาท ก็ใส่2ล้านนะครับ บรรทัดที่2ก็คืออัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยตลอดอายุสัญญา ผมอ่ะขอใส่กลางๆไว้นะครับปกติก็อยู่ที่ 6% ต่อปีครับ และบรรทัดที่3ครับ Loan Term ครับระยะเวลาในการผ่อน ผมจะใส่เป็นแบบปกติทั่วไปเนาะคือ 30 ปีครับ ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่คนปกติเขาผ่อนกัน จากนั้นกดปุ่ม Calculator ครับ เพื่อนๆลองกดตามนะครับ โดยหลังจากการกดปุ่ม Calculate จากนั้นแอปพลิเคชันก็จะคำนวณมาให้เราว่าเราต้องผ่อนเงินค่างวดปกติที่ 11,991 บาท โดยผมขอให้เพื่อนๆสังเกตบรรทัด Total Payment คือ 4,316,763 บาท ซึ่ง <laughs> โอ้เพื่อนๆลองดูนะครับว่าเฮ้ยเรากู้มาแค่ 2 ล้านไม่ใช่เหรอแต่เราต้องจ่ายนะครับถึง 4,316,763 บาทนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับ เราซื้อบ้าน 2 ล้านนะครับ ผ่อนไปผ่อนมา เอ๊ะทำไมเราหมดไปมากกว่า 4 ล้านเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งส่วนที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนาะแน่นอนครับก็คือส่วนของดอกเบี้ยทบต้นคือจำนวน 2,316,763 บาทนะครับแม่ก็ตั้ง 2 ล้านกว่าบาทเชียวนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าพลังของค่าของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ที่ธนาคารเขาใช้มันมีพลังมากขนาดไหนนะครับ และในโอกาสต่อไปเนาะคลิปต่อไปนะครับ ผมอาจจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเอาพลังของดอกเบี้ยทบต้นขนาดนั้นมาเป็นของเราเองนะครับ เพื่อสร้างความมั่งคั่งของเรานะครับ ยังไงกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เราค้างกันที่หน้าจอนี้นะครับ ผมขอให้เพื่อนๆลองใส่เงินงวด 10% นะครับ ลงไปในช่อง Extra Payment per month นะครับ ค่างวดของเราอยู่ที่ 11,991 บาท ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ในช่องนี้ที่ 1,199 บาท แล้วลองกด Calculate ดูอีกทีครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเงินส่งตลอดอายุสัญญาลดลงจาก 4,316,763 บาท เหลือเพียง 3,753,827 บาท ซึ่งก็เป็นผลจากการที่เราสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้ 562,936 บาทนั่นเองครับ เพียงแค่เราทำง่ายๆนะครับ ส่งธนาคารเพิ่มจากค่างวดปกติแค่เดือนละ 1,199 บาท หรือ 10% เท่านั้นเองครับ เผลอๆนะครับ ไปช้อปปิ้งหรือไปทานอาหารกับครอบครัวนอกบ้านสังสรรค์กับเพื่อนเผลอๆไปหมดเยอะกว่านี้อีกนะครับ แถมนะครับ เราสามารถประหยัดเวลาปลดหนี้ได้เร็วขึ้นอีก 75 เดือน หรือว่า 6 ปี 4 เดือนเชียวนะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดดูลองกดของตัวเองได้เลยนะครับว่าประหยัดไปแค่ไหนนะครับ แล้วก็แถมเนี่ยยังประหยัดเวลาอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆก็เห็นไว้ว่าไอ้เวลา 6 ปีเนาะโหมันแบบนานมากอะ่ะ แทนที่เราครับจะส่งจะจบให้มันเร็วๆนะครับเราสามารถเอาระยะเวลา 6 ปีนั้นไปลองทำอย่างอื่นนะครับไปลองลงทุนไปลองทำสิ่งที่อยากจะทำนะครับเอาเงินส่วนต่างที่ได้แทนที่เราจะจ่ายดอกเบี้ยธนาคาร500,000 กว่าบาทเอาไปลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้นะครับแทนที่เราจะส่งค่างวดปกติเท่ากันเท่ากันตามขั้นต่ำของธนาคารทุกเดือนนะเราก็สามารถที่จะประหยัดตรงนี้ประหยัดเวลาประหยัดเงินได้เยอะมากเลยนะครับซึ่งถ้าเราไม่ทำผมว่าค่อนข้างแบบน่าเสียดายมากเลยครับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับอาจจะบอกว่าแม่คุณบอยโม้หรือเปล่าถ้าวิธีเนี้ยมันดีขนาดนี้จริงๆทำไมธนาคารหรือว่าพนักงานสินเชื่อถึง ไม่เคยจะแนะนำเราเลยนะครับก็ ผมลองให้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่ารายได้ของธนาคารส่วนใหญ่นะครับรายได้ของเขาที่เขากำไรปีละเป็นพันๆล้านนะครับเขาก็ได้มาจากรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยเงินกู้พวกนี้ทั้งนั้นครับดังนั้นครับเขาจะบอกเราเขาจะสอนเราอย่างเงี้ยเพื่ออะไรล่ะครับเพื่อให้รายได้ของเขาลดลงเช่นนั้นหรือครับผมขอให้เพื่อนๆคิดดูอีกหน่อยนะครับและส่วนมากนะครับธนาคารในประเทศไทยครับก็จะเป็นธนาคารเอกชนนะครับเขาก็จะไม่ใช่แบบหน่วยงานสงเคราะห์อะไรเนาะก็เขาก็ถือกำไรของเขาเป็นที่ตั้งกันทั้งนั้นแหละครับดังนั้นครับจึงไม่มีธนาคารไหนนะครับออกมาบอกออกมาสอนอย่างเงี้ยนะครับยิ่งคนรู้มากนะครับเข้าใจมากขึ้นและทำอย่างนี้เยอะๆรายได้ของเขาก็จะยิ่งลดลงลดลง ดังนั้นครับเขาไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่จะต้องอธิบายเพื่อนๆแบบนี้ครับส่วนถ้าบางเดือนนะครับเพื่อนๆอาจจะมีเงินพิเศษเข้ามาเนาะอาจจะมีเงินเยอะหน่อยก็สามารถที่จะเพิ่มจากค่างวดปกติน่ะเป็น 20% ได้นะครับอันเนี้ยก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ผมขอให้เพื่อนๆอาศัยความสม่ำเสมอครับส่งให้ได้ต่ำๆนะครับเดือนละเพิ่มเดือนละ 10% ครับทุกเดือนทุกเดือนนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาตัวเลขหนี้ของเพื่อนๆนะครับหนี้บ้านของเพื่อนๆลองเอาไปกดตามแอปพลิเคชันที่ผมแนะนำได้เลยครับยิ่งเพื่อนๆมีโบนัสปลายปีเนาะก็อาจจะเจียดเงินมาสักนิดนะครับเอามาโปะก้อนใหญ่ๆเนี่ย ยิ่งโปะเท่าไหร่นะครับยิ่งจ่ายค่างวดเร็วเท่าไหร่อัตราดอกเบี้ยทบต้นที่เขาธนาคารคิดทุกเดือนทุกเดือนก็จะยิ่งลดลงลดลงนะครับแล้วก็ระยะเวลาการเป็นหนี้ของเราก็จะยิ่งสั้นลงเท่านั้นครับแต่ผมขอให้เพื่อนๆวางแผนดีๆเนาะ การเงินสำรองนะครับอย่าให้สภาพคล่องของตัวเองมีปัญหานะครับไอ้โปะหนี้บ้านเยอะเกินไปอย่างเงี้ยหนี้บ้านมันเป็นอะไรที่ ระยะยาวนะครับ ผมขอให้เพื่อนๆโฟกัสที่สภาพคล่องของตัวเองนะครับ ถ้าเดือนไหนทำได้ที่ 10% ก็ 10% ก็เพียงพอแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังกันมาจนจบ หากชอบคลิปดีๆ ความรู้เชิงสตาร์ทอัพสร้างชีวิตตัวเองจากสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยครับให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่ผมถนัดนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องนี้นะครับ Boy Story Live ครับ ช่วยกดให้หน่อยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ